เย้
เย้
เฮ้ยมาเจอกันอีกแล้วมาคุยกันยาวๆกันเลยเนาะทีเนี้ย
ใช่ใช่
อ่ะเริ่มต้นก่อนเลยเผื่อยังไม่มีใครรู้จักหนูเรนนี่สาวน้อยสุดน่ารักจากดาวอาเกรดาค่ะ
อ่าดีดีดี
ว้าวตบมือตบมือ
มาเลยคุณผู้ชายค่ะ
ตุมิตุยนั่นเอง ฮ่า
ตุไม่
ฮะ
ฮ่า
ตุยตุไม่ตุยอะตุยไม่ตุยอะ
ตุยแหละ
ตุยตุยตุย
ตุยยาวยาวตุยยาว
โอเค
อ่ะ
ส่วนเรานะไอตัว ที่มันเล็กๆตรงเนี้ยก็คือไอตุ๊ตะนะคะ
ชื่อจริงชื่อ
ชื่อ ตุ๊ตะ
ชื่อเล่นชื่อ
ตุ๊ตะ
ชื่อไม่จริง ก็ตุตะโอ๊ย
ตุไม่ตะ
ชื่อเดิมตลอด
ใช่แล้ว
โอเค
ไหนไหนเราวันนี้เรามาทำอะไรกันเนี่ย
วันนี้เราจะมา แนะนำตัวกันคร่าวๆแล้วก็คุยเล่นกันสักหน่อยนึงแบบสบายๆชิลๆดีไหม
ว่าแต่ พวกเราคือใครเหรอ
พวกเราก็คือชาวบ้านไหมชาวบ้านและชาวไม่บ้านจากดาวอาเกรดานั่นเอ
ใช่แล้ว
ง
เดี๋ยวก่อนพี่ตูตาว่าเรามาเปิดรายละเอียดให้คุณผู้ชมดูกันเลยดีกว่า
อ่ะ จัดไป อ่ะเห็นกันชัดๆจ้ะหนูเรนนี่จากดาวอาเกรดาค่ะตอนนี้นะเรนนี่อายุ18ปีที่แล้วก็ 18ปีหน้าก็18อีก50ปีก็18ตลอดกาล
โอ้โห นี่มัน18บวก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 
ใช่ และเรนนี่ก็สูง160เรนนี่เกิดวันที่9 เมษายนนะทุกคน
โอ้โหโชคดีผ่านมาแล้วจะได้ไม่ต้องให้ของขวัญ
ไม่อยากเสียตังค์ขนาดนั้น
แล้วยังมีปีหน้าไหมพี่ตุ้มตุ้ย
โอ้พี่ตุ้มตุ้ยปีหน้าก็พี่ตุ้มตุ้ยก็ลืมแล้วไง
เฮ้ย อ่ะแล้วตอนนี้นะคะจ็อบหลักของเรนนี่นะเรนนี่ทำงานอยู่ที่ Riff Studio แบบพี่เจ้าของเขาไม่รู้ว่าเรนนี่ทำงานอยู่ที่นี่
เป็น Riff Brand Ambassador คืออะไรเหรอ Ambassador เนี่ยแปลว่าอะไรอ่ะ
คล้ายๆโรงแรม Ambassador มั้ง
แล้วเรนนี่ทำอะไรบ้างหน้าที่เรนนี่เนี่ย
พูดพูดพูดแล้วก็พูดแล้วก็เต้นแล้วก็พูดแล้วก็เนี่ยตอนนี้ชวน the gang มาทำด้วยกันแล้วเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้วและนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชิง
ผู้หญิง
ผู้ชิง
เป็นผู้หญิงเหรอ
แต่ว่า hometown ชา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 ลาลาชาชาชาอะไรเนี่ยของเรนนี่อยู่ที่ดาวอาเกด้านะ
โอ้โหเหมือนกันเลย
ไม่รู้ว่าจะได้กลับไปเมื่อไหร่ ถูกอัปเปหิไล่ออกมาจากดาวอยู่เนี่ยเลยต้องมาเกาะดาวโลกอยู่
ทำไมถูกอัปเปหิออกมาเลยนี่
นั่นน่ะสิสาวน้อยน่ารักขนาดนี้ทำไมถูกอัปเปหิออกมา
ก็เรนนี่ซุ่มซ่ามไง
เฮ้ย
มันต้องมีเบื้องหลังนะคุณผู้ชม
เก็บไว้ก่อน
ติดตามชมตอนต่อไป
อ่ะเรื่องส่วนตัวต่อไปของเรนนี่นั่นก็คือ สิ่งที่เรนนี่ ชอบมาก มาก
อันนั้นอะไรน่ะส้มตำ
กำลังจะพูดเลยว่าครก ตำน้ำพริกสิจ๊ะงี้
อันนี้คือควงสากแล้วนะเรนนี่
ไม่ใช่นั่นมันคือมัทฉะชาเขียวสุดโปรดของเรนนี่
โอ้โห
อันนั้นคือที่คนไงที่คน และเรนนี่ก็ชอบทาโกยากิ
โอ้โห
ดูออกไหมน่ะ
หนวดมันดูดุกดิกดีนะ
มันยังไม่ตายเหรอกินแบบเป็นๆเหรอ
หรือมัน หรือ ใช่ไงเหมือนเกาหลี และอันต่อมานมสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
อ๋อ นมสตรอเบอรี่อะ
ใช่แล้วชอบมาก เห็นไหมเข้ากับสีชุดของเรนนี่
แล้วอะไรที่มันงึกงึกผงกหัวไปผงกหัวมา
นั่นคือเหมียวน้อยของเรนนี่
แมวเหรอแมว
ใช่เรนนี่ชอบแมวมาก แมวในเมืองมนุษย์น่ารักมาก ตอนนี้เรนนี่เป็นทาสแมว
อืม
และที่ชอบที่สุดที่สุดของที่สุดที่สุด
อืม
เห็นไหมที่มีปีกอะ
ไอที่มันบินมาใช่ไหม
อะไร บินได้แบงค์บินได้
ใช่ ใช่ชอบจะบินหนีเรื่อยเลย
มีหน้าเรนนี่ถึงจนอยู่อย่างนี้
เอะอะบินหนีตลอด
<laughs>
นี่มันบินหนีมาจากช่องทางขวาหรือเปล่าเนี่ย
ใช่มันบินหนีตลอดเวลา เพราะช่องทางขวาสิ่งที่เรนนี่ไม่ชอบก็คือ คนในกระเป๋าตังค์ไม่ใช่ นั่นก็คือการที่ไม่มีตังค์
คนอันนั้นปกตินี่เรนนี่
ก็ใช่ไง มันชอบบินหนีไปเรนนี่ก็เลยไม่ชอบ ไม่ชอบกระเป๋าตังค์โล่งๆกระเป๋าตังค์เปล่าๆ
ก็ต้องเป็นกระเป๋าตังค์ที่มันแน่นๆหนักๆใช่ไหมเรนนี่
เหรียญไม่เอา <laughs> ขอเป็นแบงค์สิ ขอเป็นแบงค์มีใครอยากรู้เรื่องอะไรของเรนนี่ต่ออีกไหม
มันก็ดูถัดไปเลย
มา เห็นไหม
โอ้โห
อันนี้เรนนี่ ร่างใหม่ใสกิ๊กสมากิ๊กสมากักเลยล่ะ
นี่แสดงว่าเรนนี่มีสองชุดเหรอเนี่ย
3 ชุด
สามชุด
แล้วนั่นรูปใครเนี่ยนะ
โอ้ยนี่คือ artist เจ้าของศิลปิน
อ๋อใช่ใช่
เรียกว่าเป็นเจ้าของการออกแบบเป็นดีไซเนอร์ประจำตัวของเรนนี่เลยแหละ
อ้าวโห
นั่นก็คือเจ้าปลาสุดที่รักสุดน่ารักสุด love ของเรนนี่
เจ้าปลาทองนั่นเอ
เย้
ง
เย้
ถ้าไม่ได้เจ้าปลา เรนนี่ก็จะไม่มีร่างนี้ เห็นไหมร่างเนี้ยสวยสุดมากเลยเรนนี่มีชุดข้างในมีชุดข้างนอกน่ารักใส่กิ๊ก
โอ้ยอย่างนี้เรนนี่ถอดแว่นได้ด้วยนี่
ใช่ใช่เรนนี่ถอดปีกถอดแว่นถอดทุกอย่างได้หมด
ถอดทุกอย่างถอดทุกอย่าง
เห็นไหมสวยไหมถ้าสวยทุกคนปรบมือ
เย้
ปรบมือให้กับเจ้าปลาเพื่อนรักของเรนนี่ด้วยทุกคนไปติดตามได้ที่เพจเจ้าปลาทองนะจ๊ะ แต่ก่อนจะไปติดตามเพจเรนนี่ก่อนนะ
ใช่กด subscribe เรนนี่ก่อนนะ
เอาล่ะรู้จักเรนนี่กันหมดเปลือกหมดตัวหมดใจไปหมดแล้วรู้จักคนต่อไปเลยดีกว่า
คนต่อไปพี่ตุ้มตุ้ย
เย้
โอ้นี่คือร่างเทพเจ้าของข้าเอง
ร่างเทพเจ้าเลย
ไหนพี่ตุ้มตุ้ยบอกเข้าไปสิ
ร่างทองไง
อ่ะพี่ตุ้มตุ้ยอายุเท่าไหร่ทำไมในนั้นเขียนดูแปลกๆตัวเลขแปลกมาก
เดี๋ยวต้องอธิบายชื่อจริงก่อน
ไอ้ชื่อเต็มชื่ออะไรอ่ะ
อ่ะไม่ใช่ชื่อพี่ตุ้มตุ้ยเหรอ
ไม่ใช่อันนั้นมันชื่อเล่น
ชื่อเล่นแล้วชื่อจริงคือ
ตูมิตุยเอสกราดา
อ่ะ
อ่ะ
จูมิจิบี
โอ้
ที่18
พี่ตุ้มตุ้ยเหมือนเดิมแหละ <laughs> ไหนขอชื่อจริงเร็วๆอีกทีสิ
ตูมิตุยเอสกราดาจูมิจิบีที่18
พี่ตุ้มตุ้ยขอเรียกพี่ตุ้มตุ้ยเหมือนเดิมแล้วพี่ตุ้มตุ้ย
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
2,300 ปี
โอ้โห
ส่วนสูงพี่ตุ้มตุ้ยดูสูงมากสูงเท่าไหร่เนี่ย
สูง190เองเตี้ยมาก
เตี้ยมากงั้นขอหันไปดูคนข้างๆ
เรนนี่ พี่ว่าพี่ตุ้มตุ้ยเขาขิงไปหน่อยอะ
ข้ามไปข้ามไปวันเกิดพี่ตุ้มตุ้ยเกิดเมื่อไหร่
เกิดทุกวัน
อ๋อเป็นไปได้ไงวะ
เพราะข้าเป็นอมตะ
อ๋อ
โอ้ย
อย่างนี้นี่เอง
แล้วก็จะได้มีของขวัญวันเกิดทุกวันกินเค้กทุกวันเฮ
โอ้โห
้
นี่พี่ตุ้มตุ้ยมาจากดาวเดียวกันกับเรนนี่กับพี่ตุ๊กตาเหรอ
ข้าเป็นเจ้าชายแห่งอาเกรดาพวกเจ้ามันสามัญชน
อ๋อ
เรนนี่เรา
เรนนี่
สักหน่อยไหม
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วล่ะพี่ตุ๊กตา
ลุมมันเลย
ท่านเป็นเจ้าชายเหรอ
แน่นอน
อ๋อแต่แล้วทำไมมาอยู่ที่โลกมนุษย์อ่ะ
นั่นสิ
ติดตูดเลนนี่มานะ
เลนนี่มา
เรนนี่ไม่อยากจะคิดถึงภาพอื่น
มันเพียงผิดพลาดทางเทคนิค
อ่ะ แล้วทำไมไม่กลับดาวไปล่ะ
กลับไม่ได้สิ มันแค้นนัก
งั้นก็อยู่ด้วยกันทำงานหาเงินไปเก็บตังค์กลับดาวกันตรงนี้แหละ สิ่งที่ท่านเจ้าชายตุ้มตุ้ยตุ้มไม่ตุ้ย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 ของเราเนี่ยชอบ คืออะไร
คือความเมพของข้านั่นเอง
ความเมฟ
ฮะ ความเมฟ
ความเมพของเรา
เมฟเมฟ
เมพมันเจ๋งกว่าเทพ มันเป็นขั้นกว่าไง
มันคือความเมฟขิงขิงใช่ไหมพี่ตุ้มตุ้ย
ใช่มันเมพขิงขิง
ฮะชอบกินขิง
ไม่ใช่
อ้าวก็เนี่ยในรูปมันคือแง่งขิง
จริงๆขิงมันมาจากเทพจริงๆไง
เทพขิงขิง
มันเลยเมพขิงขิงไง
โอ้โหแล้วอะไรข้างๆข้างๆรูปข้างๆคืออะไรอ่ะ
มัน
ชอบกินสิงโตเหรอ
กินคัตสึด้งเนื้อสิงโตทอด
โอ้โห
เนี่ยคัตสึด้งเป็นเนื้อสิงโตด้วย
จับส่งตำรวจได้เลยสัตว์สงวน
<laughs>
เป็นเจ้าชายที่กินราชสีห์
นี่มันสิงโต จากมิติอื่น
กินคาสึด้งใส่ขิงนั่นเอง แล้วสิ่งที่พี่ตุ้มตุ้ยไม่ชอบนั่นก็คือ
คือความอ่อนหัด
ทำไมรู้สึกเหมือนโดนด่าเล็ก
นั่นสิเรนนี่เรา ควรจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ๆเรา ควรชวนเขาไปเล่นเกมกับเราไหม
เฮ้ยน่าสนใจนะเนี่ย
เกมที่เราเล่นยังไงก็ไม่รอดตายตลอดกาล
เหนื่อยมากเจ้าพวกนูบเนี่ย
มาไคมูโร่เหรอ
มาไคมูและเอ้ย
สรุปมันชื่อเกมอะไรนะ
มาไคมูระ
อ๋อมาไคมูระ
พี่ตุ้มตุ้ยไปเล่นมาไคมูระกับเรนนี่ไหม
สบายมาก
โอ้โห
ชินแล้วต้องแบก
เดอะแบกตุ้มตุ้ยเดอะแบก ไหนดูอันต่อไปดีกว่า
อ๋อ
โอ้ย ร่างของพี่ตุ้มตุ้ย
ป้าป๋า
จากหมีน้ำ
ป้าป๋า
ป๊าป๋า
นี่คือป้าป๋าของพี่ตุ้มตุ้ยเหรอ
ใช่
อ๋อ
โอ้ ย พี่ตุ้มตุ้ยดำว่าได้รับเกียรติมากนั่นคือได้รับเชิญจาก
ป้าป๋าอาซุกิ
เอ้ย
เอ้ย
อาสึกะ
เอ้ยอ่ะ
ผิดใช่
ถูกแล้ว เย้ พี่ตุ้มตุ้ยดูดีหล่อมากขนาดนี้ก็เพราะป้าป๋าอาสึกะนั่นเอ
ใช่
ใช่แล
งเย้
แล้ว
้วสุดยอดไปเลย
หล่อเฟี้ยวฟ้าวมาก
คือพี่
ไหนมาอธิบายกันดีกว่าชุดของพี่ตุ้มตุ้ยเนี่ยรับแรงบันดาลใจมาจากอะไร
ก็คือมีใส่แว่นแล้วผมสีขาวอ้าวไม่ใช่นั่นคือป้าป๋าอาสึกะ
ไม่ใช่
ใช่
อ่ะพี่ตุ้มตุ้ยอธิบายมาเลย
อันนี้ก็คือชุดเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในจักรวาล
อ๋อ อ๋อฮะ
นี่เหมือนตุ๊ตาเห็นด้วยนะว่ามีหน้าพี่ตุ้มตุ้ยแบบเป็นหนอนน้อยอยู่ตรงเข็มขัดด้วยอ่ะ
ดีนะไม่ใช่ตรงอื่น
ไหนไหนไหน <laughs>
<laughs> เราดูได้ไหมพี่ตุ้มตุ้ยโชว์หน่อยได้ไหม เหาะขึ้นมาเลยพี่ตุ้มตุ้ย
นี่มันเป็นสัญลักษณ์แห่งเจ้าชายนั่นเอง
โอ้โห
เหรอ
เจ้าชายหนอนเหรอ
ไม่ใช่หมีน้ำ
พยายามไม่คิดเป็นเรื่องอื่นแล้วนะ พยายามไม่คิดเป็นเรื่องอื่นแล้วนะ
นี่คือหมีน้ำที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล
อ๋อ
จะบอกว่าตอนนี้ป้าป๋าสกานี่แบบมึนหัวพวกเรามาก โอ้แต่ดูเท่มากอ่ะ
ใช่แล้ว
ป้า
แน่นอนอยู่แล้ว
ป๋าสกาทำมาเท่จริงๆเออสร้อยอะไรอ่ะ
แล้วสร้อยอะสร้อยอะ สร้อยเป็นรูปมงกุฎหรือเปล่าใช่ไหม
น่าจะใช่นึกว่าสามง่าม
เฮ้ยไม่
ไม่ใช่
ขายได้ราคาไหมอ่ะเผื่อเราจะได้มีไปซื้อยานกับดาว
นี่ไงเรนนี่จะได้เป่าตุง
อ้าฮะ
ไม่น่าจะได้นะเอาไปลงรับจำนำแล้ว
ของปลอม
เขาไม่รับ
โอ้ยอุตส่าห์ใส่เกาะทองทั้งตัวขนาดเนี้ยทองตอนนี้ก็แพงน่าจะได้หลายตังค์นะเนี่ยปลอมทั้งตัว
อ๋อ
โอ้โห
มันเป็นสสารจากต่างดาว
อ๋อ
บนโลกเขาไม่รับ
โอเคกลับลงมา
ใช่
เร็ว งั้นขอเสียงปรบมือให้กับป้าป๋าอาสึกะด้วยเย
เย้
้ พี่ตุ้มตุ้ยเท่มากจริงๆ
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะงั้นไปหา สุดสวยตุ๊ตาดีกว่า
มาแล้วมาแล้วโอเคชื่อตุ๊ตะนะคะ
ชื่อจริง
ชื่อจริงก็ตุ๊ตะ
ชื่อเล่น
ตุ๊ตะ
ชื่อกลาง
ตุ๊ตะ
ชื่อบน
ตุ๊ตะ
ชื่อล่าง
ตุ๊ตะ
อ่ะช่างมันเถอะ
เหนื่อย
พี่ตุ๊ตาอายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ตุ๊ตะอายุ19ล้านปี
ฮะ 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 พี่ตุ๊ตาดึกดำบรรพ์ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้ว
สุดยอดตอนแรกนึกว่า19 เดือนนะเนี่ย
19ล้านปี
โอ้โห
ตุ๊ตะเป็นหมีน้ำมีน้ำอยู่มาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์แล้วเลนนี่
โอ้โห19 ล้านปีทำไมสูงแค่119
พอดีสมองได้รับการกระทบกระเทือนจากอุกกาบาตนิดหน่อยก็เลยทำให้พี่ตุ๊ตะกระเด็นออกไปต่างดาวแล้วก็ ไม่โตเลย
อ้าวน่าสงสารจัง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไปขอส่วนแบ่งความสูงจากพี่ตุ้มตุ้ยหน่อยนะ เฮ้ยแล้วมาเกิดพี่ตุ้มตาวันไหนเนี่ย
1 กันยา
เฮ้ย
ปีหน้าใช่ไหม
นี่สิพี่ตุ้มตุ้ย
เฮ้ยมันก็ต้องปีนี้ก่อนดิ
วันเกิดมันก็ต้องมีทุกปี
เฮ้ยไกลแล้วนะพี่ตุ้มตุ้ยต้องมาซื้อของขวัญแล้ว
ใช่ ใกล้แล้ว
ไม่มีไม่อยู่บ้าน
เอา
เอ้า
สองมือล้วงกระเป๋าควักตังค์มาให้เลย
ส่งเท้าก้าวหนีไป
งั้นให้เลยเดี๋ยวนี้เลย
เอามา
คืออะไรเอามา
ให้อากาศ
อากาศ
โอ๊ย
อากาศบริสุทธิ์
ไม่บริสุทธิ์ด้วย
แล้วพี่ตูตาก็ตามเรนนี่มาจากอาเกรดาบ้านเกิดกันนี่เอง
ใช่แล้ว
ตามมาด้วยกัน
พี่ตูตาตามมาจากรูหู
โอ๊ย เรนนี่ไม่อยากจะคิด แล้วพี่ตูตามีจ็อบอะไรที่นี่ที่ดาวโลก
จริงๆพี่ตูตาก็ยังหางานทำอยู่นะแต่ตอนนี้สิ่งที่ทำเป็นประจำก็คือเป็นนักกิน
อ่ะ เอาตังค์ที่ไหนไปกิน
ไม่ต้องใช้ตังก็ได้ไปเกาะขอบจานแล้วก็กินก็ได้
อ้อฮะ งั้นกอดพี่ตุ้มตุ้ยไปเลยคนเนี้ยก็สายเปย์
โอ้โห
แล้วพี่ตุ้มตามีสิ่งที่ชอบ คืออะไรบ้าง
สิ่งที่ตูตาชอบอะเหรออย่างแรกเลยก็คือ
อะไร
ช็อกโกมิ้นท์
อ๋อ
ช็อกโกมิ้นท์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มไอติมหรือว่าขนมช็อกโกแลตอะไรเงี้ยตูตาชอบหมดเลย
โอ้โห เรนนี่ก็ชอบนะเรนนี่ว่าอร่อยดี
ใช่อร่อยแต่บางคนบอกว่าเหมือนกินยาสีฟัน
พี่ตุ้มตุ้ยกินไหม
ไม่
ไม่กินหรือไม่ชอบหรือไม่
ไม่ชอบไม่อร่อย
เออ
โอ้
แล้วข้างๆข้างๆ3 เม็ดนั่นน่ะ
3 เม็ดเนี่ยเหรอ3 เม็ดมันก็คือถั่วไงเลนนี่
วู
ใช่
้
ถั่วถั่วตูตาชอบกินถั่ว
ถั่วมีชีวิต
ใช่
เห็นไหมพี่ตูตาฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
เอ้ยถั่วมันก็เป็นพืชชนิดหนึ่ง
อ่ะ อ่ะต่อมาล่ะ
อืม
พี่ตุ๊ตา
เล่นการพนัน
พี่ตุ๊
ใช่ใช่
ตาเป็นสายสีเทาเหรอ
ใจเย็นก่อนทุกคนตุตะไม่ได้ชอบเล่นการพนัน
เอ้าในรูปมันใช่ชัดๆ
ตุตะชอบดูดวง
อ๋อ
ตุตะชอบสิ่งลี้ลับโดนหลอก
เดี๋ยวว่างๆเราต้องนั่งคุยกันหน่อยแล้วเรื่องดูดวงเนี่ยเรนนี่ชอบมาก
ได้ ได้สิได้สิ
และอีดินสอสีแท่งนี่คืออะไรอ่ะ
มันคือหิน
ฮะ
หินต่าง
พี่ตุ๊ตาชอบหิน
ๆใช่ ไม่ได้ชอบกินนะชอบสะสมเฉยๆ
อ๋อแลดูมีค่า
ใช่
เผื่อหินที่ได้จะเป็นเพชรงี้
มีคุณค่าทางจิตใจ
อ๋อ
อื ม
เดี๋ยวนะแล้วสิ่งที่พี่ตูตาไม่ชอบพี่ตูตาเกลียดการใส่ถุงเท้าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันใช่อ่ะใช่ไหมพี่ตุ้มตุ้ย
เรื่องมันเป็นอย่างนี้นะเลเน่
ใช่
คือ
ฟังก่อนพี่ตุ้มตุ้ย การจะซักผ้าเนี่ยนะ
อ่ะ
มันเหมือนการที่เราจะเอาผ้าไปเข้าสู่ประตูมิติสักที่หนึ่ง
อ่ะ
พอมันเข้าไปใช่ไหม
อืม
มันออกมาแล้วเนี่ยถุงเท้าเนี่ยนะมันไม่เคยจับคู่กันเลย มีใครเคยเป็นไหมคะ
โอ้ยเป็นบ่อย
เฮ้ยตุ๊กตางงมากเลยว่ามันต้องเป็นมิติพิศวงแน่ๆที่ใส่เข้าไปแล้วจู่ๆออกมามันก็คู่กันไม่เจอ
ไม่
ของพี่ตูตาอย่างดีหาคู่ไม่เจอ
อืม
เลนนี่ว่าเลนนี่ใส่เข้าไปครบคู่ออกมาทำไมมันไม่ครบวะ ทำไมมันเหลือข้างหนึ่งตลอดเลย
พี่ตุ๊กตาว่ามันต้องกินเข้าไปแน่ๆเลยเครื่องซักผ้าเนี่ย
ต้องเอาอย่างพี่ตุ้มตุ้ยนี่
มันก็คือ
ไม่ต้องซัก
โอ๊ย
โอ้โหเจ้าชายไงเจ้าชาย
ใส่แล้วทิ้งใส่แล้วทิ้ง
เปล่าใส่ไปเรื่อย
ฮะ
ฮะ ยังไง
เน่าเน่าไงเน่าหนอนเน่าหนอน
ๆใส่ไปเรื่อยๆตลอดกาล
โอเค
นี่พี่ตุ้มตุ้ย
สรุปว่าพี่ตุ๊ตะไม่ชอบอะไรดีอ่ะไม่ชอบถุงเท้าหรือไม่ชอบเครื่องซักผ้า
จริงๆจริง ไม่ชอบจริงๆไม่ชอบการซักผ้า
จบ
จบใช่
จบกรุณาใส่ชุดกระดาษแล้วทิ้ง
อืม ใช่ค่ะเอ๊ะ
อ่ะเรามาดูส่วนอื่นๆรายละเอียดอื่นๆของพี่ตุ๊ตาต่อ
ใช่
ฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่ก็เป็นฝีมือจาก
ป้าป๋าอาสึกะเหมือนเดิมนั่นเอง
นั่นเอง
ใช่
เย
เย
แล้วใช่แล้ว้
้
อืม
โอ้ย
ใช่ถ้ามาเห็นเต็มเต็มตัวแล้วก็จะเห็นได้เลยว่า
ว่าพี่ตุ๊ตามีพุง
เอ้ยมันไม่ใช่พุงมันเป็นชุดปิดตุตาเนี่ยนะมันจะดูแล้วแบบเหมือนเห็ดน้อยอ่ะ
เห็ดน้อย
ใช่มันจะดูแบบปุ้มปุยน่ารักตุกดิกตุกดี
โอ้โห
อืมแล้ว
สีเยอะนะเนี่ย
มีชมตัวเอง
สี
สีอะไรมั่งเนี่ย
สีเขียว สีเหลืองสีม่วง
อ่ะ
ประมาณเนี้ยแหละพี่ตุ้มตุ้ย แล้วนอกจากนี้ตุ๊ตาก็จะมีสร้อยตรงกลางนี้ด้วย
ดูน่าจะขายได้มีราคา
ตุ๊ตายังหาอยู่เลยว่ามันทำอะไรได้ ตุ๊ตาเชื่อว่า
อ๋อเป็นความลับแห่งจักรวาล
ใช่มันต้องมีความลับแห่งจักรวาลในอนาคตมันต้องทำอะไรได้แน่ๆเลย
ไปลองรับจำนำกัน
อาจจะมันจะลงรับจำนำบอกไม่รับมาแบบเป็นของต่างดาว
อีกแล้วของปลอมพวกเรามีแต่ของปลอมเฮ้ย
ใช่ ของ ไม่ใช่ของปลอม
โอเค แล้ว อีกก้อนๆนั่นน่ะคือตัวอะไรอ่ะติดเอวพี่ตู้ตายอยู่อ่ะ
อันนี้เหรอ อันนี้เป็นร่างดักแด้ของพี่ตุ๊ตาเอง
นั่นไงว่าแล้วคุ้นๆ
มันคือหมีเหี่ยว
มี เหี่ยว
นี่คืออีกร่างหนึ่งของพี่ตุ๊ตาหน้าตาอย่างนี้
ใช่แล้ว
พี่ตุ๊ตาแปลงร่างไว้ดีแล้วถ้างั้นอ่ะ
อ้าวตุ๊เลนนี่พูดอย่างนี้หมายความว่าไง
ก็คือจะบอกว่าน่ารักไงเนี่ยป้าป๋าสกาเสกพี่ตุ๊ตามาน่ารักเชียว
อ๋อ ใช่แล้ว
โอ้โห งานนี้พวกเราก็ต้องขอบคุณป้าป๋าสกาอีกแล้ว
ได้เลยขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณผู้มีพระคุณทั้งเจ้าปลาสุดน่ารักของเราและป้าป๋าอสกาด้วยเย้
เย
แล้วนี่แล้วต่อไปเนี่ยในอนาคตเราจะทำอะไรกันบ้างเหรอเรนนี่
สายตาเหม่อลอย
ไอ้พี่ตุ๊ตาเห็นนะ
เห็นอะไร
ว่าเรนนี่อ่ะไปแอบซ้อมเต้นอยู่
อ้อเหอตาดีนะเนี่ย
เนี่ยอันล่าสุดนะเต้น Romeo and Cinderella ใช่ไหม
โอ๊ยอันนี้ไม่ต้องซ้อมเลยตื่นมาก็ทำท่าอย่างนี้ได้หมดเลย
โอ้โห
ไฮโซ
แล้วได้กี่ล้านวิวเนี่ย ยอดวิว
11 ล้าน
อันนี้คือฝันใช่ไหม เลนนี่ก็จะพยายามเต้นมันต่อไป จนกว่าเพื่อนๆทุกคนจะให้การสนับสนุนเลนนี่ครบ100,000 sub ไวๆ
ใช่เรนนี่จะไม่หนีไปไหนใช่ไหม
เลนนี่จะเต้นต่อไปเต้นต่อไปอย่างมีความหวังไม่หยุดพี่ตุ๊ตาพี่ตุ้มตุ้ยเนี่ยต้องหัดเต้นไว้นะเพราะวันจะชวนมาเต้นกับเลนนี่
โอ้ยเต้นได้อยู่แล้วสบาย
โอ้โห
โอ้โห
จัดเต็มพี่ตุ้มตุ้ยแล้วน้องเรนนี่เขาไปเต้นอย่างนี้แล้วอ่ะเราจะทำอะไรกันดีอ่ะ
เราก็ต้องทำอะไรที่มันเจ๋งกว่าเรนนี่
นั่นก็คือ
ฮะ
ไม่รู้สิ
อ๋อ
เราจะมาเกม casting กันใช่ไหมพี่ตุ้มตุ้ย
ใช่แล้วจะมาเล่นโชว์เด็ก
เนี่ย
เล่นโชว์นอน
นี่เราไปซ้อมกันมาแล้วใช่ไหมพี่ตุ้มตุ้ย
นั้น
ๆโอ้อันนี้หลับตาเล่นนะเนี่ย
โอ้โหหลับตาเล่น
จะขิงใส่เลนนี่ไปถึงไหนเนี่ย
เรนนี่อะเรนนี่เป็นไอตัวเนี้ยไอตัวที่มันมีหนวดอยู่บนข้างหลัง
<laughs>
ตัวนั้นอะ
โอ้โหยดูรันทด
ไปมันเทพนะเรนเน่
ขิงกันสุดๆ
งั้นก็เจอพวกเรากันได้ที่เกมทุกเกมเราใช้ชื่อจริงนี่แหละ
ตุ๊ตากับตุมิตุยใช่ไหม
ใช่
ตุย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 
แล้วตุยมิตุยอะ
ตุยไม่ตุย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 
ตุยไม่ตุย
ตุย
ก็ตุยไม่ตุย
ตุย เลนนี่อ่ะตุย
งั้นเดี๋ยวเราก็หาเกมมาเล่นกันเรื่อยๆหรือเพื่อนๆจะชวนเล่นก็ได้เราก็จะไปเล่น
อืม
จะไปแจมจะไปฆ่าเขาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หรอกเราจะไปช่วยเหลือ
หรือว่า ถ้าใครมีเกมอะไรอยากแนะนำให้พวกเราเล่นก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ
อ่าใช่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 
อันนี้ตุ๊ตาเองตุ๊ตาคิดว่าช่วงนี้กำลังฝึกวาดรูปอยู่
ใครฝึก
ตุ๊ตา
อ๋อจริงอ่ะ
ใช่ ใช่ตุ๊ตาก็เลยคิดว่าจะมาลองวาดให้ทุกคนดูแล้วนะ
โอ้โหวาดโชว์
อย่าคาดหวัง อย่าคิดไปไกล
สุดยอดไปเลย
เย่ดี รู้ไหมพี่ตุ้มตุ้ยอ่ะก็เก่งเรื่องศิลปะนะ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
จัดไปดิ
อย่าคาดหวังเหมือนกัน
ใช้มือซ้ายวาด
โอ้โห
จะบอกว่าอย่าคาดหวังเหมือนกัน
เรามา collab กันเลยนะพี่ตุ้มตุ้ย
วาด character ออกมาเท่มาก
เป็นไงคะ
ใช่
ก้างปลาทุกตัว
ใช่ มันเป็นงานศิลปะ
เดี๋ยวเรนนี่จะวาดด้วย
ได้เลยพี่ตุ๊ตาจะรอดู
อ่ะ
แล้วเป้าหมายของเราอ่ะเรนนี่
โอ้ยเรนนี่ก็อยากจะมีเพื่อนๆมากขึ้นกว่านี้อีกอ่ะเพราะที่มีตอนเนี้ยนับได้12 คน
12 คน
เรนนี่อยากมีสัก120,000เรนนี่อยากจะให้แบบว่า มีเพื่อนมากขึ้นดูแบบทุกคนอยากเป็นเพื่อนกับเรนนี่อะไรอย่างนี้
ก็ต้องให้คนมา sub เยอะๆเราก็
ใช่ใช่
create อีเมลเยอะๆแล้วก็มา sub
ฮะ นั่นมันคือ
อันนั้นมันบอท
เหรอ
นั่นมันบอทแล้ว
โอ้ยแล้วพี่ตุ๊กตาล่ะ
พี่ตุ๊ตาเหรอพี่ตุ๊ตาอยากให้พี่ RG27 เขามานั่งคุยกับเรางี้ด้วยอ่ะ
ประเด็นคือเขาจะว่างไหม เขาดูไม่ค่อยว่างนะ
เออเขาเป็นคนมีสาระ
ช่วงนี้เขาดูอัปเดตระบบบ่อยมากก็เลยไม่สามารถมาจอยกับพวกเราได้
เออ เขาดูไม่ค่อยว่างดูเขาแบบแรมเต็มเร็ว
หลุดดูแน่นๆนะ
ใช่ดูแน่น
แน่นๆ
อันนี้ดูส่วนตัวกันมากเลย แล้วพี่ตุ้มตุ้ยล่ะอยากทำอะไรบ้างไหม ในอนาคต
ก็ทำทุกอย่างไง เดี๋ยวจะ create อีเมลทุกวันนี่ให้มา sub ให้ได้100,000 sub
โอเควันวันไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ขยันมาก
สร้าง10 account ปุ๊บเบอร์โดนบล็อกจ้อย
จองบายบาย
แต่ก็อยากเปิดหมอดูนะเปิดเทวาลัยเทวสถานมหาเทพดีไหมพี่ตุ้มตุ้ย
เมตาเวิร์ส
ขอตั้งหน่อย
เอาไปเลย
เท่าไหร่
บาทหนึ่ง
โอ๊ยไหนว่าเปย์แล้วก็อยากเปิดคอนเทนต์พิเศษสำหรับ member ที่แบบว่าอยากติดตามกันสุดๆ
เป็นคอนเทนต์พิเศษใช่ไหมเรนนี่
ใช่
เช่นอะไรบ้างเช่น
กิน
กินแบบ ASMR เงี้ยเหรอ
กินแบบตะกาตะกามูมามแล้วดูได้เฉพาะ member
โอ้มันดูเป็นคอนเทนต์ที่ใหม่มากเลยเรนนี่
เรนนี่จะม้วนหน้าม้วนหลังให้ดู
รู้แล้ว
ได้เรนนี่มีอวตารอยู่ใกล้ๆที่ม้วนหน้าม้วนหลังได้
พี่ตุ๊ตาว่า ต้องให้เรนนี่มาทำโยคะในร่าง 3D ให้ดู น่าสนใจ
ทำได้นะทำได้ มีอีกหลายคอนเทนต์เลยที่อยากเปิดสำหรับ member แต่ไม่รู้ member อยากจะดูหรือเปล่านั่นสิ
นั่นจริงนะ อยากกดแต่ว่ากว่าเราจะเปิด member ได้เนี่ย ก็ต้องมีคน sub เยอะๆก่อนนะเรนนี่
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเรนนี่จะต้องให้พี่ตุ้มตุ้ยสมัครอีเมลเยอะๆก่อน
ก็นี่แหละ เดี๋ยวช่วยกัน create อีเมลแล้วก็กด sub ไง
ทุกคน ใจเย็นๆ เราต้องมีผู้ติดตามอย่างแท้จริง
เออแล้วก็ตอนนี้เรนนี่เหงามากเลย เรนนี่เป็นตัว 3D คนเดียวอะ
ใช่
เรนนี่อยากให้ the gang เนี่ยมาเป็นตัว 3D ด้วยเราจะได้มาเล่นตบแปะขยับมือยกขาอะไรเงี้ยได้
ตุ๊ตาก็อยากมาวิ่งเล่นกับเรนนี่เหมือนกัน
ใช่
เป้าหมายสูงสุดของพวกเรา
ใช่
100,000 subscribe เย้
เย้
ตุ๊ตาเพิ่งคิดได้อีกอย่างหนึ่งนะ เป็นเป้าหมายที่ตุ๊ตาและทุกคนน่าจะอยากได้
ว่า
อยากพาพวกเราทุกคนเนี่ยกลับไปเที่ยวที่ดาวอาเกรดา
โอ้อยากมากเลย
ใช่ ตุ๊ตาจะพาไปชมดินแดนแห่งอาเกรดา
ใช่
ที่มีแต่หนอนเต็มเมือง
ไม่ใช่สิ
ไปดูปราสาทของเรา
ใช่
ปราสาทหนอนเหรอ
ไม่ใช่ปราสาทหมีน้ำ
เราเป็นหมีน้ำเลยนี่เหรอไม่ใช่หนอน
งั้นเราว่าเรนนี่ว่านะเราต้องยกอาเกรด้ามาอยู่ในเมตาเวิร์สตอนนี้ที่มนุษย์โลกเขาฮิตเมตาเวิร์สกันมากๆพี่ตุ้มตุ้ยขอตังค์สร้างเมตาเวิร์สหน่อย
โอ้โห
เอาไปเลย
1 บาทจบ
1 บาท
โอเค เอาล่ะรู้สึกเป้าหมายเรามีเยอะเหลือเกิน
อืม
เรนนี่ว่าฝากเพื่อนๆไว้เลยดีกว่าว่าเนี่ยคุยกันมาสักพักแล้วใครมีคำถามใครมีสาระที่อยากเสนอแนะพวกเราเขียนคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะ
เขียนเลยจัดไป
แล้วพี่ตุ้มตุ้ยจะทำหรือไม่ทำก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ใช่
หรือว่าอยากให้พี่ตุ้มตุ้ยเล่นเกมอะไรท้ามันเลยเขียนมาเลยขอชื่อ account มาด้วย
เอาเกมที่ขิงไม่ออกอ่ะ
ไม่มีทาง
โอ้โห
แต่จ่ายตังค์ให้ด้วยนะค่าเกม
<laughs> เดี๋ยวเราจะลง QR code พร้อมเพย์ให้
อ๋อมีคนสงสัยเยอะเลยเรนนี่ว่าพวกเราอ่ะตกลงเป็นหนอนหรือเป็นตัวอะไรกันแน่
ว่า ก็เป็นหนอนไง
ไม่ใช่หนอน
อ้าวแล้วเป็นตัวอะไรอ่ะพี่ตุ้มตุ้ย
เราคือหมีน้ำ
อะไรคือหมีน้ำอ่ะ
หมีน้ำหรือ water bear งี้ป่ะ
ชื่อจริงๆก็คือทราดิเกดา
อ๋อไอชื่อคล้ายๆดาวเราเลยนะเนี่ย
ใช่
ก็คือรูปร่างเราก็คือเหมือนหนอนตัวจิ๋วอวบๆอ้วนๆแบบนี้เหรอ
ใช่ เรามีทั้งหมด6ขา มีสปีชีส์มากมาย
อ๋อ
โอ้
เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์
ใช่ใช่ใช่
คือโบราณอันนี้เป็นพวกโบราณ
เออเรนนี่ไม่ได้พาดพิงใครแถวๆนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ได้พาดพิงเนาะอืม
แล้วเราหายใจในอวกาศได้
สบายมาก
โอ้โห มีหน้าล่ะตอนเราอยู่บนยานไม่ต้องใส่หน้ากากอะไรเลย
เราหายใจในอวกาศได้
แล้วเราก็มีบาเรียเคลือบอยู่
โอ้
สามารถทนพลังงานนิวเคลียร์ได้ด้วย
อ๋อเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
เรนนี่คุ้นๆแล้วว่าเรนนี่ว่าพวกเราอ่ะคล้ายๆอะไรกับที่มนุษย์โลกทนต่อทุกสภาวะอากาศทนต่อทุกอย่างมีแขนขาเยอะนั่นก็คือ ปีเตอร์
พีเตอร์ที่มีหนวด
มีหนวดใช่
บินได้
ใช่
สีน้ำตาล
ใช่ โดนตบตลอดเวลาแต่ไม่ตาย
แหละ
นั่นเป็นเพื่อนบ้าน
เรนนี่ว่าเราทนเหมือนกันเลยมีน้ำกับแมลงสาบเนี่ย หวังว่าทุกคนนะคะจะรู้จักพวกเรา3 คน3หน่อ3สหายกันเยอะขึ้นนะ ว่าพวกเรามาจากดาวอาเกรดาและมีน้ำคืออะไร
ได้
เย่
แต่ถ้ายังคาใจก็เขียนมาถามได้อีกว่าอยากรู้เรื่องอะไรจากพวกเราอีกนะ
แล้วเดี๋ยวพวกเราจะรีบมาตอบเลย
แล้วก็วันหลังพี่ตุ้มตุ้ยจะมาเล่นเกมโชว์กันเล่นกับพี่ตุ๊กตาเนี่ยแหละ
ได้เรนนี่ก็มานั่งดูได้นะ
เรนนี่จะมานั่งคอยคอมเมนต์
ให้กำลังใจให้กำลังใจ
ถ้าชนะก็อยู่ต่อถ้าแพ้ก็กดออก
<laughs> ทำไมเป็นแบบนี้
ได้ โอเคงั้นเพื่อนๆไว้เจอพวกเราใหม่ในคลิปต่อๆไปมาดูกันว่าพวกเราจะทำคอนเทนต์อะไรออกมาอีกนะ วันนี้พวกเราไปก่อนแล้วล่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย